ความสงบภายในใจคือหลักชัยความสุขที่แท้จริง ความสงบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความเงียบภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความสงบภายในจิตใจ ที่ปราศจากความกังวล ความเครียด และความทุกข์ ความสงบภายในหมายถึงสภาวะจิตใจที่ปลอดโปร่ง โล่งสบาย ไม่วุ่นวาย ไม่ฟุ้งซ่าน และไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์หรือความคิดเชิงลบ เป็นความสุขที่ยั่งยืน และไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก เช่น ทรัพย์สิน เงินทอง หรือชื่อเสียง การฝึกจิตให้สงบต้องอาศัยการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น การปล่อยวางความคิดและความรู้สึกที่ไม่เป็นประโยชน์ และการอยู่กับปัจจุบัน การเจริญสติเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความสงบภายในจิตใจ ช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์ของตนเอง และสามารถจัดการกับมันได้อย่างเหมาะสม การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติสามารถช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายได้ ความสงบช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดในร่างกาย ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น จิตใจที่สงบมีสมาธิมากขึ้น ทำให้เราสามารถจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้อย่างเต็มที่ ความสงบภายในช่วยให้เรามีอารมณ์ที่ดีขึ้น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ ความสงบคือความสุข เป็นสัจธรรมที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของความสงบภายในจิตใจ และเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน